สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้หลวงปู่ทวดมานะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดนะครับวัดไทร นะครับหลวงปู่ทวดวัดไทรปีศูนย์หก นะครับปู่ทวดวัดไทรปีศูนย์หกนะครับวัดไทรใต้นะครับนครสวรรค์ นะครับก็ พูดง่ายก็เหมือนกับเป็นพระที่ถอดพิมพ์ออกมาจากปีศูนย์ห้า นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ดีน่าสะสม นะครับรุ่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วย นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วยพระหลวงปู่ทวดนี่เป็นพระนิรันตรายอยู่แล้วครับ นะครับเป็นพระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้อยู่แล้วพระหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับผมถือเป็นพระที่น่าใช้นะ นะครับเป็นพระที่น่าใช้ นะครับ แล้วที่สำคัญหลวงปู่ทิมมันร่วมปลุกเสกด้วยนะฮะ นะครับหลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกด้วยพระชุดนี้ นะครับ แล้วก็เกจิปลุกเสกไม่ใช่มีเฉพาะปู่ทิมนะครับ ปู่ทิมวัดช้างให้ นะครับพระพรหมวัดช่องแค นะครับพระจงหน้าต่างนอกนะครับอีกเกจิอีกหลายๆท่านนะครับก็ถือว่า เป็นพระที่น่าใช้ นะครับเป็นพระที่น่าสะสมองค์หนึ่งแล้วราคาก็ไม่ได้แบบ เล่นแพงราคาแพงอะไรขนาดนั้นผมถือว่าเป็นพระทางเลือกนะครับ เผื่อเราอยากได้หลวงปู่ทวดห้อยนะครับจะไปห้อยนิยมนิยมมากราคาก็แพง นะครับ ผมว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ นะครับใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เป็นพระพิมพ์หลวงปู่ทวดนี่แหละห้อยหลวงปู่ทวดนะฮะไม่มีตายโหง นะครับห้อยหลวงปู่ทวดนี่ เป็นพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับ สวยดีนะครับสวยดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาหลวงปู่ทวดวัดไทรมาถ่ายให้ชม นะครับหลวงปู่ทวดวัดไทรฮะนะครับวัดไทรใต้นครสวรรค์ปีศูนย์หกนะครับปู่ทิมปลุกเสกนะครับ อาจจะคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ